เวลามีคนบอกลิเวอร์พูลมีปัญหา คนพูดนี่แหละกำลังจะซวย สวัสดีครับพี่น้อง Welcome to Champ Show กับผมแชมป์พีรพล เมื่อคืนแชมป์เก่าลิเวอร์พูลเปิดรังรับจ่าฝูงปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้ก่อนเกมนี่มีแต่คนพูดว่าลิเวอร์พูลนี่แย่แน่ ตัวจริงเจ็บครึ่งทีมกองหลังตายหมดคือผมฟังแล้วนะ ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ไม่อยากจะเถียง ขอพูดในรายการทีเดียวแล้วกันคือ ที่บอกว่าเขาแย่เนี่ย เคยเห็นตัวสำรองเขาไหม บางคนแม่งเก่งกว่าตัวจริงอีก แล้วคุณไม่คิดเลยเหรอว่าเยอร์เกนคล็อปสุดยอดผจก.เขาไม่ได้วางแผนเหรอว่าวันหนึ่งถ้าเกิดฟ้าผ่าคนเจ็บขึ้นมาจะเอายังไง ผมเห็นตัวจริงลิเวอร์พูลก่อนเจอเลสเตอร์รู้เลยครับว่าจิ้งจอกเราหนักแน่ โกก็ตัวจริงอาริซงเบคเก้กองหลังขาดแค่ฟานไดค์แล้วก็คนเหล็กอาร์โนส่วนคนมาแทนอ่ะโจเอลมาทิปนี่ทีมชาติแคเมรูนนะฮะแล้วก็กองหลังขวาเจมส์มิลเนอร์นี่เป็นหนึ่งในคนอายุ 34 ที่ฟิตที่สุดในโลกกองกลางก็โคตรแน่นครับกลางซ้ายเคอร์ติสโจนส์นี่เป็นอนาคตเพชรเม็ดงามอายุแค่ 19 กองหน้านี่ไม่มีซาร่าแต่มีโชต้าคือเอาตรงๆฮะขาดชื่อที่เราคุ้นเคย 3-4 คนแต่คนมาแทนเนี่ยอาจจะไม่ดังกว่าแต่อาจจะดีกว่าก็เป็นไปได้ เริ่มมานี่นกแดงออกตัวแรงแคสเปอร์ชไมงานเข้าแต่เช้าเลยฮะและไอความกดดันจากลิเวอร์พูลทำเลสเตอร์ OJ 1-0 โดย JE โอ้ไม่เคยเห็นท่าอะไรแบบนี้มาก่อนนะฮะ ก็ขอให้พี่น้องชมให้จบครับนัดนี้มีช็อต rare ๆเยอะมากเลสเตอร์ตอบโต้บ้างครับฮาวิบาร์นส์บานไปนิด11 นาทีต่อมาเจมส์จัสตินวิ่งมาทางซ้ายแต่วายได้แค่เสียว ก็ลิเวอร์พูลเกมนี้เล่นมันมากฮะคือบางครั้งเนี่ยคนที่มันไม่ได้ลงเล่นทุกนัดพอมันมีโอกาสมันเล่นยิ่งคึกลิเวอร์พูลเล่นมันเวอร์โชต้า 2-0 ครับกองหน้าโปรตุเกสนี่เป็นนักเตะคนแรกด้วยที่ยิงในแอนฟิลด์ติดต่อกัน4นัด No Salah No problem ไม่มีซาร่าโชต้านี่แหละครับปัญหาหนักยิ่งกว่าสำหรับคู่แข่ง ครึ่งหลังมีช็อตเด็ดพิสดารหลายช็อตครับมาเน่แขนเดียวคริสเตียนฟุกส์เคลียร์อย่างเทพครับ แต่นี่เด็ดกว่าฮะเฟอร์มิโนแม่นเสาเอายังไม่จบครับมาเน่เซฟเสาครั้งที่2โอ้โหไม่เคยเห็นโอ้ยเป็นแฟนเลสเตอร์ยังยิ้มได้นะครับช็อตเด็ดแบบนี้ผมว่าสนุกกว่าเป็นประตูเองนะมันเสียวแบบลึกๆ และก่อนจบเกม 5 นาทีเฟอร์มิโน โอ้โห ผมว่าคนนี้ยิงได้เนี่ยดีใจทั้งทีมฮะอัดอั้นมานาน 3-0 ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มแชมป์ตัวจริงเลยฮะคือไม่แพ้ใครในบ้านมา 64 นัดติดกันในลีก ให้เห็นภาพนะพูดแบบบ้านๆก็คือไม่แพ้ในบ้านมา 3 ปี 7 เดือนนะครับขึ้นเป็นจ่าฝูงคู่กับสเปอร์แล้วและความน่ากลัวก็คือขาดตัวหลัก 6 คนยังขนาดนี้ฉะนั้นตอนนี้ผมรู้แล้วฮะ วิธีเดียวนะ ที่จะหยุดลิเวอร์พูลได้คืออะไรรู้ไหมต้องสวดมนต์ภาวนาเลยครับให้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนไม่เจ็บครับเพราะอะไรฮะสำรองมันดีเหลือเกินฉะนั้นเนี่ยขอเลยฮะให้ทุกคนไม่เจ็บพอทุกคนไม่เจ็บเนี่ยทำให้บางคนไม่ได้เล่นแล้วงอนกันไปงอนกันมาจนทำให้ทีมมีปัญหาอันนี้น่าจะดีกว่า ส่วนเลสเตอร์ก็หล่นลงมาอยู่ที่ 4 นะครับก็ต้องอยู่ในโลกของความจริงว่าการเป็นแชมป์นี่อาจจะยากหน่อยแม้ว่าตอนนี้จะตามท็อตแนมพูลแค่ 2 แต้มแต่การติด1ใน 5 ลุ้นกันยาวๆต้องมีความเชื่อครับ